สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวลิปในเซเว่นนะคะ เป็นตัวนี้นะ Missha Silky Lasting Lip Pencil นะคะ
ตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็นลิปหัวออโต้นะคะ ไม่ต้องเหลานะ เป็นลิปดินสอเนื้อ matte นะคะ นุ่มชุ่มชื่นไม่บาดปากนะคะ เม็ดสีแน่นติดทนนาน แล้วก็มีส่วนผสมของ shea butter บลูเบอรี่แบล็คเบอรี่นะคะทำให้ปากนุ่มชุ่มชื่นนั่นเองนะ ปริมาณที่เขาให้มานะคะก็คือ 0.25 กรัมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่านะคะ เขาบอกว่า made in Korea ด้วยนะคะ ข้างในของเขาก็จะมีพลาสติก หุ้มมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ แท่งข้างในของเขานะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นภาษาเกาหลีนะ คำอธิบายนะคะ นู่นนี่นั่นนะคะ แต่ว่าเหมาะสำหรับพกใส่กระเป๋าไปนอกบ้านนะคะ แท่งเขาเล็กดีนะ ข้างในของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นหัวหมุนออโต้นะคะ แบบนี้นั่นเองนะคะ ใช้ง่ายดีนะ เดี๋ยวเราจะลองสวอชที่มือให้ดูนะคะ สีลิปของเขาค่อนข้างสว่างนะคะ หักไปแล้วอะ คือเราออกแรงเยอะไปหน่อยนะคะ ลิปของเขาหักไปแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> สีของเขาค่อนข้างสว่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะหมุนขึ้นมาใหม่เนาะ นะคะสีลิปของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะสว่างเลยทีเดียวนะคะ ก็ เราว่าความแน่นของเม็ดสีเนี่ยไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราทาซ้ำหลายรอบมากๆเลยนะคะ กว่าจะได้แบบนี้นะ เห็นชัดไหมเอ่ย แต่สีของเขาก็สวยดีนะคะ แต่เราไม่แน่ใจว่าสาวผิวเข้มๆจะใช้สีนี้ได้หรือเปล่านะคะ เราคิดว่ามันอาจจะกลบปากคล้ำไม่มิดนะคะ เพราะว่าเรา คือแบบเราทาย้ำหลายรอบมากนะคะ จนกว่าจะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองทาตัวนี้ที่ปากให้ดูนะคะ จะลองทาแบบไล่สีดูก่อนนะคะ ทาแบบไล่สีแล้วไม่รอดจริงๆนะคะ เนื้อลิปของเขามีความแห้งมากๆนะคะ คือเราพยายามเกลี่ยหลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่ามันเป็นคราบแห้งๆเต็มเลย ที่จริงเขาก็บอกมันเป็นลิปแมทแหละ แต่ว่าเราก็อยากลองดูนะคะ ดูเหมือนจะไม่รอดนะ เดี๋ยวเรามาทาเต็มปากกันเลยดีกว่าเนาะ ค่ะ ตอนนี้ก็ทาเสร็จแล้วนะ คิดว่าน่าจะเสร็จแล้วนะคะ เพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอะ มันทำให้ดีมากกว่านี้ไปไม่ได้แล้วนะคะ เพราะเราพยายามทาซ้ำทาย้ำหลายรอบแล้วนะคะ ลิปของเขาเนี่ยมันแบบสีมันไม่สม่ำเสมอนะคะ จับกันเป็นก้อนนะคะ แล้วก็นี่นะคะ สีคือสีของมันจะด่างๆนะคะ คือเราจะทา หรือว่าจะระบายลงไปเท่าไหร่นี่มันก็แบบ มันไม่สามารถปิดสีปากเก่ามิดนะคะ แล้วก็ เนื้อลิปมันจับกันเป็นก้อนๆนะคะ ส่วนตัวเราแล้วเราคิดว่าสีของเขาก็สวยดีนะคะ เป็นสีแบบ ออกพีชออกส้มนะคะ พีชส้มน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะคะ แต่ว่าด้วยเนื้อของเขานะคะ เราคิดว่าไม่ผ่านนะ <laughs> ส่วนตัวเราคิดว่าลิปตัวนี้ไม่ผ่านนะจ๊ะเดี๋ยวมันจับตัวกันเป็นเม็ดๆเป็นก้อนๆนะคะ พยายามเกลี่ยพยายามทาเท่าไหร่มันก็ไม่เรียบไม่เนียนกริบเป็นเนื้อเดียวกันนะคะนี่คือเนื้อ เราลองทาหลายรอบมากจริงๆนะคะ ลองทานานมาก แต่สีมันก็ แต่เนื้อของเขาก็แบบยังจับกันเป็นก้อนนะคะ แล้วก็ เวลาเกลี่ยแล้วมันแบบไม่ไปอ่ะ มันไม่เป็นเนื้อเดียวกันนะคะสำหรับเรานะคะ เราคิดว่าเรื่องความแบบติดทนติดชัดติดทนอะไรนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ เพราะว่าแค่ทาให้มันเป็นแบบว่าเป็นเนื้อเดียวกันเป็นแบบเป็นแผ่นเดียวกันมันยังไม่สามารถทาได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะดูใกล้ๆนะ มันแบบ มันแห้งมันจับกันเป็นก้อน มันไม่เรียบไม่เนียนนะคะ แต่สำหรับใครที่อยากจะลองใช้นะคะ ไม่อยากจะไป เสี่ยงซื้อในเซเว่นก็เข้าไปเล่นกิจกรรมในเพจได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ไปแจกในเพจด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าจะมารีวิวอะไรให้ดู อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย